เมื่อเธอมีชัยฏอนเป็นพระเจ้า ผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อมายังอิหม่ามว่ามีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับลูกสาวที่ต้องการคำปรึกษา อิหม่ามจึงถามว่ามีปัญหาอะไร หญิงผู้เป็นแม่กล่าวว่าลูกสาวของเธอทำตัวแปลกๆ บางครั้งเขาอาบน้ำโดยไม่ถอดเสื้อผ้า บางครั้งก็พบว่าลูกสาวของนางไปสุสานหลังเที่ยงคืนและนอนค้างที่หลุมฝังศพ บ่อยครั้งนางพบว่าลูกสาวของนางไปนอนใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้านตอนตีสองตีสาม จนมีครั้งหนึ่งนางย่องตามลูกสาวไปเพราะความอยากรู้ นางได้ยินเสียงเธอคุยกับใครบางคนอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีใครคุยด้วย มีเสียงพึมพำเป็นภาษาที่นางไม่สามารถเข้าใจได้ แต่ผู้เป็นแม่ก็ไม่สามารถไขปริศนาได้ว่าลูกสาวคุยกับใคร จนวันหนึ่ง ลูกสาวของนางออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆ นางจึงตามไปดูว่าลูกไปไหน ซึ่งพบว่าลูกสาวของนางไปผับแห่งหนึ่ง นางจึงกลับบ้านและได้โอกาสขณะที่ลูกไม่อยู่ไปสวนหลังบ้านที่ลูกชอบไปนอนตอนดึกๆเป็นประจำ และนางก็พบว่าที่ตรงนั้นมีอัลกุรอานที่มีเลือดประจำเดือน อุจจาระและปัสสาวะเลอะอยู่เต็มไปหมด และอัลกุรอานบางส่วนถูกเผา เมื่อลูกสาวกลับมาจากผับ นางถามเธอว่า นี่เธอทำแบบนี้กับอัลกุรอานเหรอ นางตอบว่าใช่ หนูเป็นคนทำเอง หนูเผาอัลกุรอาน หนูเอาอัลกุรอานเช็ดเลือดประจำเดือน และฉี่ใส่อัลกุรอาน เพราะอิบลีสพระเจ้าของหนูสั่งให้หนูทำเช่นนี้ เพื่อเป็นการบวงสรวงเซ่นไหว้ ซึ่งภายหลังพบว่าลูกสาวของนางแต่งงานกับยิน พี่น้องมุสลิมที่รักทุกคน เหตุการณ์ที่เล่ามานี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ มุสลิมจำนวนไม่น้อยถูกสิงด้วยยิน และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ดังนั้นจงแสวงหาการป้องกันจากอัลลอฮ์ด้วยการอ่านอัลกุรอานเป็นเนืองนิด อ่านบทรำลึกยามเช้า และขอดุอาให้ได้รับความคุ้มครองอยู่เสมอ วัลลอฮิ นี่เป็นแผนการของชัยฏอนที่จะทำลายอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอุมมะห์ของท่านนบีจะเป็นอุมมะห์ที่ได้เข้าสวรรค์ เพราะความอิจฉาริษยาทำให้ชัยฏอนพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะล่อลวงมุสลิมให้หลงทาง ขออัลลอฮ์ปกป้องอุมมะห์ของเราจากเวทมนต์ไสยศาสตร์และชัยฏอนชั่วร้ายที่คอยเล่นงาน และหลอกล่อผู้ศรัทธาให้หลงออกไปจากแนวทางที่เที่ยงตรง และจงจำไว้ว่าชัยฏอนจะไม่มีทางปล่อยให้คุณได้เข้าสวรรค์ได้ง่ายๆ